เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับคุณซีโร่ถามมานะครับหาเหรียญเกมน่าสนใจซื้อเก็บหน่อยครับ จริงๆแล้วการซื้อเก็บเหรียญนะครับผมมันอาจจะไม่ได้คุณลักษณะที่เหมาะสมขนาดนั้นนะครับผมเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ตามใจถูกใจ แต่ละท่านนะครับผม แต่เราพร้อมเสิร์ฟเสมอครับเมื่อมีคนถามมานะครับผม ในส่วนของราคาที่เราได้เห็นกันและการหมุนเวียนของตลาดนะครับผมเราจะดูรูปแบบแต่ละส่วนให้นะครับผมซึ่ง แต่ละเหรียญเกมที่ผมโชว์ออกมานั้นก็เป็นเหรียญเกมที่มีคุณภาพนะครับผมระดับ high end นะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูแต่ละส่วนกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะแยกกันเป็นส่วนๆออกไปนะครับแต่ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมเอามาเริ่มแรกดีกว่านะครับผมกาล่านะครับผมซึ่งเป็นเหรียญที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับผมก็ เป็นเหรียญดีเหรียญหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปซื้อนะครับผมหรือว่าสะสมนะครับผม เดี๋ยวนะผมพูดเยอะๆเกินไปหน่อยละขออภัย มาเรามาดูกันดีกว่าเหรียญแรกนะครับผม Decentraland นะครับผมหรือ MANA นะเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่เกิดมานะครับผมเพื่อทำ Metaverse โดยเฉพาะนะฮะ มีข่าวนะครับผมที่ Decentraland นะครับผมมีการแต่งงานกันนะครับผมและเป็นระดับแรงค์สามสิบนะคุณไม่ต้องกังวลว่าเหรียญนี้มันจะหายสาบสูญไปแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเหรียญนี้นั้นผ่านสถิติ audit นะครับผมแล้วก็คุณสามารถเข้าไปดูได้ในลักษณะที่เรียกว่าความปลอดภัยที่แน่ชัดนะครับผมเพราะว่าเขาเปิด เขา มีความชัดเจนนะครับในตัวลักษณะของตัวเหรียญนะครับผมแล้วก็แรงของมันก็เป็นอยู่ระดับต้นๆของตัวเหรียญนะ ระดับที่เรียกว่า ซัมซุงมาร่วมลงทุนนะครับผมคุณคิดว่าเขาจะหนีหายสาบสูญไปหรือเปล่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า ปัจจุบันนี้การเติบโตของมานานะยังถือว่าน้อยอยู่นะครับผมใช้คำว่าน้อยเพราะอะไรครับผมเพราะว่าการเติบโตของเขาเนี่ย ยังมีเยอะนะฮะอันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งนานนะนานมากๆนะครับผมตอนนั้นราคาเหรียญก็กะโหลกกะลานะครับผม ใช้คำว่ากะโหลกกะลาได้นะฮะตอนนั้นถ้าซื้อไปตอนนั้นนะครับผมก็ถึงตอนนี้นะครับคุณก็เออใช้คำว่ารวยรวยรวยได้เลยนะครับผมแน่นอนที่สุดว่ามันเป็นก็เป็นแค่บางคนก็ไม่ได้ถือไว้นะต้องเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเคครับมาดูเหรียญต่อไปกันดีกว่านะครับผม อ่า The Sandbox นะครับผมแล้วเขารู้จักกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมก็คือ Sandbox มันเป็นระบบ Metaverse นะครับผมที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในการสรรสร้างของมันนะน่าจะในอนาคตน่าจะทำให้ผู้ที่ใช้งานนะครับผมสามารถใช้ Walk ได้นะ จริงๆจะทำไอ้ตรงส่วน Walk Edit ให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมก็อยู่ในอยู่ในตัว Walk Edit นะไปศึกษานะครับผมแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าคือบางครั้งเนี่ยมันทำให้เข้าใจยากนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง เอ่ออยู่ไหนวะ โอเค The Sandbox นะผมที่ผมเข้าไปร่วมกิจกรรมเขานะ คือมันเป็นมันมี challenge นะครับผมซึ่งจริงๆ อยากเอา challenge ออกมาให้ดู เพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆ คนมีความสามารถพอนะครับ ที่จะทำมันออกมาได้นะ ติดตรงที่ว่ามันทำออกมาแล้วมันเข้าใจยาก อันนี้ผมผมขออภัยตรงตรงนี้จริงๆนะครับผมเพราะว่า มันทำให้เข้าใจยากจริงนะ แต่มันมีกิจกรรมอื่นๆ ที่เปิดขึ้นมานะผมซึ่งผมมองว่า น่าจะน่าจะทำให้ เข้าใจมากขึ้นนะฮะ หรือว่าไม่ยากจนเกินไปนะ ซึ่งเป็นการ brainstorm ไอเดียนะครับผม แล้วก็คิดคิดว่าไอเดียของคนคนไทยของเราน่าจะ สุดยอด <coughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ในส่วนของการ create นะครับผม เราสามารถสร้าง Game Maker ออกมาได้ สร้าง Walk Edit ออกมาได้นะครับผม ซึ่ง สอง อันนี้เนี่ย มันเป็นอันหนึ่งที่ผมเชื่อนะว่ามันสร้างเงินให้กับ คุณได้แน่นอนนะครับผม แค่เพียงว่าคุณจะสามารถทำมันได้ขนาดไหนนะ มีการเรียนรู้นะครับผมตลอดเวลานะ ซึ่งเขามีเปิดสอนนะครับผมและ สำหรับใครที่ คิดว่าเอ้ยสายงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้แบบแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับผมผมอยากจะให้คุณเรียนรู้ตรงสายงานนี้เพิ่มนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดของ Market ได้นะครับผมซึ่งราคาขายนะครับอย่างที่คุณเห็นนะมันมีราคาขายที่ค่อนข้างแพงนะครับผมและมีคนเข้าจับจองซื้อขายจริงๆนะ อันนี้เป็นอันนึงที่ผมอยากจะให้คุณเริ่มนะครับผมแล้วเรียนรู้นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อดีกว่า Axie Infinity นะครับผมเกมแชร์ลูกโซ่ที่ผ่านระบบแชร์ลูกโซ่มาได้อย่างหวุดหวิดนะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันรอดมาได้ยังไงนะครับผมแต่ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับผมว่าเขาทำได้ก็คือ เขา สร้าง Impact ออกมานะครับผมหรือ สร้างความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งสร้างความเข้าใจออกมานะครับผมทำให้แบบ มันเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าใช้คำว่าเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ไม่เต็มร้อยนะ ปัจจุบันนี้ Axie Infinity นะครับผม ก็ยังเป็น Axie Infinity อย่างเดิมนะ ที่ การแข่งขันก็ยังสูงอยู่นะครับผมก็ยังมีคนพยายามท้าทายพื้นที่นะครับผมท้าทาย ความสามารถนะครับผมแล้วก็ท้าทายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัว Axie นะครับ Axie Land พวกนี้นะครับผมเราก็ต้องมาดูต่อไปว่าเขาจะสามารถที่จะค้ำยันตัวเองได้ขนาดไหนในอนาคตนะ ตัว Axie ไม่อยากพูดเยอะครับผมเพราะว่า สำหรับตัวผมผมมองนะว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ มันอยู่ใน limit ของมันแล้วล่ะที่กำลังดีแล้ว มันไม่น่าจะเพิ่มมากกว่านี้หรือลดลงมากกว่านี้แบบมีนัยสำคัญนะครับผม เหรียญต่อมานะครับผมเหรียญ Gala นะครับผมเหรียญเกมอันหนึ่งที่เป็นตัวบล็อกเชนนะครับผมที่รวบรวมเกมเข้ามานะครับผมและพยายามสร้าง community นะครับผมและสร้างทัวร์นาเมนต์ขึ้นมานะ สร้างการแข่งขันนะครับ ปัจจุบันกาล่านั้นมีการลงทุนนะครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วหลายหลายช่องลงไปแล้วล่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปดูนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เหรียญ Gala Game Gala Game นะครับผมมีการลงทุนอยู่ที่รู้สึกจะ เอ่อห้าห้าพันล้านปะ น่าจะน่าจะจำไม่น่าจะจำไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าเขาลงทุนในทุกๆส่วนนะครับผมแล้วก็ทุกๆส่วนที่เขาลงนั้น มีทั้งแบบ ทั้งเพลงทั้งสวนสนุกนะครับผมทั้งหลายๆอย่างนะที่เกิดขึ้นนะครับผมมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับผมอันใช้คำว่าอันใกล้เลยนะเพราะว่า มันดูรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ทำทำแบบเร็วมากนะในลักษณะของการทำงานนะครับผมคือเขาวางระบบงานปุ๊บเขาดันปัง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 ออกมาเลยนะอันนี้เป็นหนึ่งที่ผมว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะแล้วมันทำได้จริงๆนะครับผม หลายคนบอกว่าเฮ้ย Gala Game แม่งมีอยู่แค่ มันมีอยู่แค่ตัวเกมเกมเดียว Town Star แล้วมันจะเอาอะไรไปสู้กับชาวบ้านเขานะครับ คุณกำลังมองผิดมุมนะครับผมในส่วนของ Gala Game นะฮะ มุมที่คุณควรจะต้องมองนะครับก็คือ เขาสร้าง ทัวร์นาเมนต์ของเขาสำเร็จหรือเปล่านะครับถ้าเขาสร้างทัวร์นาเมนต์ของเขาสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนในอนาคตนะครับผม รับประกันว่า Gala ไม่มีทางหายไปจากตลาดแน่นอนนะฮะใช้คำนี้นะครับและใช้คำว่ารับประกันได้นะเพราะว่าการคาดการณ์ของผมนั้นไม่ค่อย ไม่ค่อยผิดพลาดในเรื่องเกมนะ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าการเปิดตัวมันอ่ะมันใช้ระยะเวลาในการเปิดตัวนะครับผมแต่เมื่อมันเปิดตัวแล้วมันคงสภาพได้เนี่ยตัวเกมแต่ละเกมมันจะสร้าง value นะครับผมสร้างคุณค่าของมันนะ ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นอันนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าเอ้ยเกมมันก็จะมีอายุของมันสิแล้วมันก็จะหมดไปใช่ไหม ประเด็นคือเขาทำเขาพยายามมองมุมมองหลายๆมุมนะครับผมแล้วก็สร้างหลายๆมุมออกมาเดี๋ยวนะ อ่าฮะเดี๋ยวนะ The Standard อันนี้นะครับผมใช้ตัว Blockwork ดูดีกว่าเราใช้ของไทยดูนะฮะบางทีเราใช้ของไทยดูแล้ว ติดปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ ห้าพัน ล้านนะครับผม NFT Expansion นะครับผม Effort นะคือ เขาจะสร้าง สตูดิโอเกมออกมาสักตัวสตูดิโอหนึ่งใช่ไหมครับผมเขาไม่ได้หยุดแค่ตัวสร้างสตูดิโออย่างเดียวนะเขาสร้างทุกๆอย่างที่เป็น community ขึ้นมานะครับผมแล้วผมเชื่อว่า community ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็น community ที่สุดยอดนะครับผมในส่วนที่เราเห็นเร็วๆนี้คืออัลบั้มที่ Snoop Dogg ที่จะออกมานะฮะแล้วเราก็คงจะได้เห็นในเร็วๆนี้นะในส่วนหลายส่วนนะที่เกิดขึ้นนะครับผม มีอะไรบ้างที่เราจะได้เห็นนะฮะก็ สวนสนุกเนี่ยครับ หรือว่าตัว อะไรนะฮะคัน ใช้ข่าวไทยหน่อยก็ได้อะ The Standard นะครับผมในส่วนกาล่าเพื่อสนับสนุนโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับ ดนตรีภาพยนตร์และสวนสนุกนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันลงในส่วนของดนตรีอยู่นะครับผมแต่ในเม็ดเงินของสวนสนุกแล้วก็เม็ดเงินของภาพยนตร์อันนี้เรายังไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่า เราเห็นตรงส่วนของ Snoop Dogg นะครับผมที่จะออกมาแน่ๆนะครับ นะที่เปิดให้ดูนะ Music Snoop Dogg X Music และ Gala นะครับผม ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะเราต้องมาดูกันนะครับผม เอาเลยครับผมมาดูเหรียญต่อมากันนะครับ เปิบแป๊บเปิบแป๊บ Enjin Coin นะครับผมอันนี้พูดยาวๆไปหน่อยเลยนะจริงๆแล้วจริงๆไลฟ์สดได้เลยนี่หว่า Enjin Coin นะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งที่มีการสรรสร้างนะครับตอนนั้น ไม่ได้ซื้อนะฮะเศร้านิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะคนเรามันพลาดโอกาสก็คือพลาดโอกาสนะครับผมผมก็ไม่ได้บ่นอะไรมากมายคือ Enjin อ่ะมันมีหลากหลายส่วนนะครับผมที่เขาจะมาสนับสนุนนะครับผมแล้วก็หลายคนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะแต่ สิ่งที่เขามาสนับสนุนในตัว Enjin นะครับผมมัน เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่พอสมควรนะครับอย่าง Microsoft เงี้ยอย่าง Ross Laric อย่างเงี้ยครับผมหรือตัว Ed Rush อย่างเงี้ย อ่า Forest Knight อย่างเงี้ยหรือตัว Kingdom เนี่ยคือ เรามองว่าหลายๆเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสุดยอดเปรี้ยงป้างขนาดนั้นใช่ไหมครับผมแต่ อูต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เหรียญเหรียญหนึ่งมันจะไปสร้าง การรับรู้หรือ Impact ขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้เวลานะฮะแล้วเหรียญเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ ผมว่าไม่ช้าก็เร็วอ่ะมันจะ มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าการเติบโตของ NFT นะครับผมในตัวเกมได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ การซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT มันจะดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมซึ่งเหรียญ Enjin นะครับผมมันจะมีสองอันนะ Enjin Coin กับ Infinity Token นะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้นะฮะในส่วนของ Infinity Token มันเป็นเหรียญเหรียญแยกนะครับผมที่จะทำในส่วนของ ดีไซน์นะครับผมของ การที่คนเข้าไปดีไซน์แล้วได้กำไรออกมานะครับผม ถามว่าดีไหมเวลานี้ก็ยังเป็นรูปแบบที่มันยังไม่ได้ เปรี้ยงป้างขนาดนั้นเพราะว่าการแข่งขันมันสูงนะผมก็มองว่าเออเราต้องดูต่อไปแหละไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แล้ววันนี้ก็เหรียญสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปมาพูดต่อนะในช่วงหน้าๆนะครับเหรียญนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะครับผม BORA นะครับผมแต่ผมมองว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ ไม่ได้แย่นะ <laughs> ใช้คำนี้อาจจะอาจจะดูแบบก้ำกึ่งนะครับผมแต่ ถ้าคุณเข้าไปดูใน Bora System นะครับ Bora System มันเป็นเดี๋ยวนะขอเข้าไปดูแป๊บนึง เราจะเห็นตัวเกมนะครับผมที่แบบดูเป็นเกมที่แบบกิ๊กก๊อกอ่ะ คือดูเกมกิ๊กก๊อกก็จริงนะ แต่แบบเราบางคนอาจจะชอบนะครับผมเลยว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่าไม่ได้แย่จนเกินไปนี่หว่า แล้วก็เล่นได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง ซึ่งเวลาคุณล็อกอินนะครับผมคุณก็จะเป็นล็อกอินที่เข้าไปในแต่ละส่วนนะ นี่ล็อกอินให้ดูนะครับ เอิ่ม ค่อยๆล็อกอินแล้วกัน คือตัวเกมมันเล่นหน้าเว็บได้นะครับผม แล้วก็ตัวเกมมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ยากนะ ใช้คำนี้นะครับผม แต่ถ้ามองว่าหลายๆหลายๆเกมสร้างเหมือนกันนี้ ในประเทศเราก็มีนะครับผมที่เขาสร้างออกมานะ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเหรียญไหนนะครับ ในส่วนของ BORA คนติดตามค่อนข้างที่จะไม่เยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เป็น เหรียญที่สร้างมาจากเกาหลีนะครับผม ถ้ามองชาตินิยมในอนาคตของเกาหลีเนี่ย ผมมองว่าน่าจะน่าจะเติบโตนะ ใช้คำนี้นะครับ น่าจะเติบโตนะครับผม แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากแนะนำนะ ในส่วนของ BORA นะครับผม เพราะเหรียญเกมหลายหลายหลายหลากหลายเกมนะ ไม่ค่อยรอดในช่วง สามสี่ เดือนแรกนะครับผม แต่ BORA มันก็พยายามสร้างเกมที่เป็นอ่าเป็นเกมที่เราเคยเล่นคุ้นชินอยู่แล้วอะอย่างเกม Puzzle อย่างฮะเกมอ่า บล็อกอย่างเงี้ยเกมงูอย่างเงี้ยหรือเกมแบบผักอย่างเงี้ยคือมันดูเป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับผมที่แบบเฮ้ยมันไม่ยากว่ะเราเล่นได้ว่ะแล้วเราจะได้เงินยังไงใช่ไหมครับผมอันนี้ผมขอยกไปอีกตอนหนึ่งนะครับผมให้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะอ่าจะได้เงินไหมไม่รู้นะอันนี้บอกว่าไม่รู้จริงๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลักษณะของตัวที่จะได้เงินจริงๆมันเป็นยังไงนะครับปัจจุบันนี้ BORA นั้นอยู่ในส่วนของ Upbit กับ Coinone นะครับผมของเกาหลีนะครับตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ดูแปลกประหลาดอะไรนะครับผมวันนี้มา ลิ้นพันกันอีกวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมจะเอาเหรียญต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับผมในแบบที่ย่อยง่ายๆนะฮะแล้วก็ไม่ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมสวัสดีครับ